บนนี้มาทั้งสองตัวเลย
แม่น
ทั้งตัวเด่นทั้งตัวร่องครับ
จับคู่บ่ถือกันมัน
ครับ เด่น3ร่อง9มันออก3 9 5 แหมคันแม่นให้ตัวร่องไว้2ตัวนี่สิเป็น3
แม่น
9 5พอดี
แม่น
ล่างเด่น4ออก4 3นมัสการครับปูครับผม
เจริญพรคนมีโชค
โทรหาหลายรอบแล้ว <laughs> โทรมายามไหนปูกะ
บ่ว่าง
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 นะครับ
บ่ว่าง
มื้อนี้ก็โทรมาซะก่อนจังค่อยมา เพราะว่าถ้ามาเลยบ่โทรนี่คือจังมารอบก่อนมูน ขาดกับปู2รอบ
ครับ แม่น
นะครับ แบบมาแบบซุ่มๆเลยคือบ่ได้โทรหาปูก่อน นะครับ แต่ว่ากับอุ้ยล่วงเลยมาจนมื้อนี้วันที่
27
27 27แล้วเนาะครับ
ปิดฉากแล้ว
ครับปิดฉาก
โค้งสุดท้ายแล้ว
โค้งสุดท้ายเลยบ่ครับปู
โค้งสุดท้ายแล้ว
ครับ งวดนึงนี่
เขาดิ
เขาเลขวิ่ง
แม่น
งวดนึงเขาเลขวิ่งเนาะ
ทั้งบนทั้งล่างนี่
ครับ เดี๋ยวผม IFC เบิ่ง
ทั้งบนทั้งล่างเลย
ของปูเขาเลขวิ่งทั้งบนและล่าง
นะ มันจับตัวบ่ถูกเนาะ
ครับ
แม่นแม่น
โอ้ยนั่นอีหลีตอนนั้น พูด นะครับ
เลขไอ้ เด่นสี่
ให้ว่า บนนี้มาทั้งสองตัวเลย
แม่น
ทั้งตัวเด่นทั้งตัวร่องครับ
จับคู่บ่ถือกันมัน
ครับ ดูเลขวิ่งนะครับ เด่น3ร่อง9มันออก3 9 5แหมคันแม่นให้ตัวร่องไว้2ตัวนี่สิเป็น3
อืม แม่น
9 5พอดี ล่างเด่น4ออก4 3
จับคู่บ่ถือ จับคู่บ่ถือ
ครับจับตัวจับบนมาถึงเนาะปูเนาะโอ้จากผู้ใดสิคิดว่าเลขออก4 3เนาะปู
โอ้ยบ่ได้เขียน
ครับ
ว่าไอ้เลขที่มันเด่นล่างอยู่แล้ว
ครับ
มันบ่ผิดเนาะ
แมนบ่ผิดครับ เลขวิ่งไม่หลุด นะครับแต่ว่าจับคู่หลุด งวดก้อนนั้นจับคู่กับบ่เข้าเนาะปูเนาะ
แม่น
แล้วก็งวดนี้กับบ่เข้าแสดงว่าจับคู่หลุด2รอบ2 รอบแล้ว
แม่นแม่น
รอบนี้ละบาทนี้สิกลับขึ้นมาบาทนี้นะครับแต่ที่แน่ๆเลขวิ่งยังไม่หลุดสักงวดนะครับเลขวิ่งปู นะครับบาทนี้มาเบิ่งงวดวันที่16มีนาคม2567ผมเขียนเต็มๆเลยมีนาคม2567โหลดมันจังเคยสิได้เข้าเต็มๆ
แม่น แต่ยอมว่าเขา
ครับ นี่คือเป็นตัวเลขที่ปูส่งให้ผมตั้งแต่ตองวด
แม่น
นะครับแต่ว่าตอนแรกผมว่าจะนั่งเบ้าลงเด้ครับปูว่าจะนั่งเบ้าเอาแต่ว่าคิดไปคิดมา เดี๋ยวจังไดจะมาได้มาโค้งสุดท้ายอยู่ดอกเพราะว่าต้องมาเอาเลขนั่ง ก็เลยว่าเอ้าค่อยลงพร้อมกันเทื่อเดียว นะครับ อันนี้คือ อันนี้คือชุดเลขคำนวณนะปู่เนาะ
แม่นครับ
งวดวงหนึ่งกับเขาเลขคำนวณเนาะ
แม่น
ครับตัววิ่งก็คือมาเลขคำนวณมานี่ วงหนึ่งนี่ปูให้ตัววิ่งตัวร่องเนี่ยตัวเด่นตัวร่องเนี่ยไว้2ตัว
แม่น
มันก็มาทั้ง2ตัวงวดนี้ปูให้3ตัวมันสิว่ามา3ตัวซะบ่ปู
แม่น จังว่า
เป็นไปได้บ่ครับ
โซ่เขาก็ได้
เนาะโศกเขาก็สิได้เด้เนาะปูเนาะ
แม่น
โอ้แต่ว่า
เลขมันยังมีตัวเดียวนะ
ครับคำนวณไปจังไดก็มาแต่จังซี่
6กับ9มันตัวเดียวกันนะ
ครับ
ตั้งแต่86กับ89นี่ก็ เอา6กับ9นะ
ครับ
ตัวเดียวกันเหมือนกัน มันเลขมาสายเดียวกันไหม
ครับ
มันแม่นมาหลายสาย มันเลขสูตรเหมือนกับโอ้ วันนี้มันสิเข้าไว้ดอก
ครับ
80% น่ะ
80%
แม่น ไปครับเส้น นะครับ เอา
วงตัวไหนครับปู
เอาตัวเนี้ย
วงตัว96นี่บ่ครับ
96
บัตรเลขวิ่งวงตัวไหนครับ เลขเก้าบ่ครับ
เอานี้เอาตัวนี้
8บ่ปู แต่ว่าตัวนี้วง96นี่ครับ
แม่นได้มีอยู่ตัวเดียว1 2 3
อ๋อแสดงว่าอ๋อปูสีให้วง86นำ
แม่นแม่น
ครับอ๋อจับ8ใส่6จับ9ใส่6เลยแม่นบ่ครับ
แม่นแม่นแม่น
ให้ว่า6งวดนี้นี่อยู่ท้าย
ก็บ่ได้นั่นนะว่าบ่ฟันธงว่าอยู่
อยู่หลักไหน
อยู่หน่วย
ครับไม่ฟันธงว่าอยู่หลักไหนแต่ว่ามีโอกาสมา 80%
แม่นแม่นแม่น
นะครับอาจสิจับนี่ใส่นี่จับนี่ใส่นี่เลยก็ได้หรืออาจสิจับใส่กันทั้งหมด
แม่นเลขสูตรเด้บ่แม่นว่าเลขไอ้นั่งสมาธินั่งสมาธิมันมีนั่งอยู่ต้นไม้ต้นไม้
อยู่ในวัดเท่านี้
แม่น
ทางปราสาทบ่ครับ
แล้วก็เมื่อวานเมื่อก่อนเนี่ยไปนั่งพูนอยู่ป่ายางพุ่นน่ะไปเกือบ10 กิโล
ครับ
ถึงน้ำน้ำส้มเลย
ป่ายาง
แม่นป่ายางมันมีศาลปู่ขาวตาทิพย์
ครับ
แล้วก็ประวัติโอ้เป็นระยาน
ครับ
ประวัติมันไอ้คนที่มาตัดต้นไม้อะมันตัดลงมันตายปู่เพิง
อืม
สายาปู่เพิงอยู่
ครับ
มันคนมาตัดตายแล้วคนพามาให้ก็ตายพร้อม
อืม
กับโมจะว่าเพิ่นที่เขาหรือบ่
ครับ
อยู่เนี่ยมันได้917อยู่เนี่ย
อยู่นี่ได้917
แม่นแล้วก็อยู่พุ่นน่ะมัน8182เลยอยู่
ครับ 917ที่เลขนั่งอยู่วัดเนาะแต่ว่าอยู่พุ่มปูขาวตาทิพย์นี่
แม่นแม่น
8182
แม่น
เอา
มันมีเขียน3ตัวเลย8 812 812เลย ให้จับออก
ครับ อันนี้เลขนั่งเนาะ
นั่งป่าช้า
เอาอยู่วัดก่อน917เนาะปูเนาะ
917เนี่ย
แล้วก็อยู่ที่พุ่มภูเขาตาทิพย์
แม่น
8 812
แม่นเปิดสอง
ให้ FC จับเอา 8182
แม่น เอานั่น มันสิหลายตัว
แต่ว่าเลขนั่งกับเลขคำนวณคือว่ามาทางเดียวกันเนาะ
ก็บ่ฮู้จักมันสิ
เนาะปูเนาะ
แต่ว่านี่ตัวนี้มันตรงเยอะ
เอานี่เด้อครับผม ล่างนี่ปูวิ่งเด่นหาร่อง0นะครับวงไปที่8 5
ตัวนี้จะเพราะว่าที่มันสิ เป็นล่างหลายกว่า
ตัวไหนครับปู
ปุ่ม
812นี่บอก
แม่น
ถ้าบอมา85ปุ๊บนี่
มัน812
มันสิเป็น 8182
แม่น
ส่วน917เด้อครับปู
917เนี่ยมันสิขึ้นบนนะ มีเก้าแม่นบ่
แม่นบ่ครับ เพราะฉะนั้นระวัง 91 กับ 97 เด้อครับผม
ตัดเอา
ตัดเอาระวัง 91 กับ 97 เพราะว่า
ครับ
ปูเด่นมาก 8 กับ 9เหรอเด้
แม่น
9นี่มันมาชนเพราะฉะนั้นต้องเป็น 91 97
แม่น แล้วก็1771
ครับ 91 97 กัน 17ไปจักหน่อย นะครับมันก็อาจสิหลายโตแต่ว่าเลือกเอา
นี่ก็
นะครับ
เพราะว่ามันบ่รู้จักว่าจะออกตัวใดเนาะ
ครับปูทุนหน่อยก็เลือกจับเด้อครับผม ถ้าบุญผ้าวาสนาทรง บุญฮอดก็คือสิจับถือโตอยู่หรอกนะปูเนาะ
แม่นแม่นแม่น
งวดนี้ปู 80% ที่ปูบอกเนาะครับว่าความมั่นใจ 80% นะครับ
บ่ เข้าเนี่ยเพราะมันสิ ตอนเนี้ยมั่นใจ กับ มั่นใจ ตัวนี้
ครับ96มั่นใจที่สุด
66กับ9เป็นร่อง
66 99เป็นตัวรอง
มันก็เป็นตัวเดียวกันนะแต่ว่า มันกลับหัวซื่อ
ครับ
ตอนนั้นก็85นี่ เลขสูตร
ครับ
เลขสูตรคือเฮ็ดมา โดนแล้วแต่ว่ามันบ่ สิเข้าบ่เข้าก็บ่ฮู้จัก
ครับ เลขล่างนี่ส่วนใหญ่มันสิเข้าแต่ตัววิ่งเนาะจับคู่บ่ให้เข้า
แม่น
แต่ว่าบนนี่ครับเข้าทั้งตัววิ่งทั้งตัวจับคู่นะครับตอนนั้นคือ8 9งวดติดนะครับจับคู่เขานะ
เออ ครับ
ครับ
ครับโอ้ยเลขบนมันสิเข้าหลายกว่าเลขล่าง
ครับ
เลขล่างมัน บ่ค่อยเข้าดอกแต่ว่า เอาไว้แหน่
ครับ
885เอาไว้แหน่เออ
ครับ มามืดดิครับปูนี่
อืม
4554นี่เลขมามืดดิ
<laughs> เออ
เลขมงคลเด้อครับ
อืม
เลขมงคลนะครับ5554นี่เป็นเลขม้ามืดอาจจะมาหรืออาจจะไม่มาก็ได้แล้วแต่ว่าเขาจะให้มาไหม
เล่นหาเนาะ อืมอืม อืม
<laughs>
เล่นหาแล้วล่างเล่นหา
ครับ
อืมเล่นหากับ แล้วก็พอ8 58แล้วก็ เลขตัวเนี้ยมันสิลงล่างหลายกว่า
ครับ81 82สิลงล่างหลายกว่าแต่ว่าตัวนี้สิมาทางบน
แม่นๆแม่นๆอืม
นะครับ91 97นี่
ก็จับไว้
หาเทื่อปู สิจับให้ในนี่อาจสิบ่มาอาจสิเป็น91 97ก็ได้นะปูเนาะ
แม่นๆๆอืม มันก็สิ เลขนางนะมันบ่แม่นว่าสิเฮา บ่ได้นั่นดอก
ครับ
เคยให้โยมพิจารณาเบิ่งว่ามันสิ เป็นไปได้บ่
ครับ
เป็นไปบ่ได้ก็เอาเลขสูตร
เอาผมลืมวงตัวละตัววิ่งหาแม่นบ่ปู
แต่บน แม่นๆ วิ่งห้า
เอา บาทนี้มีอยู่หาวงเด้อครับผม
อืม จับเป็นล่างๆเด้อตัวเนี้ย
ครับ81 82จับล่าง
อืม
12เลยครับปู
12เนี่ย12เนี่ยมัน บ่
821ซะบ่ล่ะ
แม่น8 81 81เนี่ยมักนำอยู่ 81 82นี่รอง
ครับ ครับ
แต่ว่าไอ้เลขหางประทัดได้ส่งให้ คนมีโชคเบิ่งหรือยัง
95กับ4
407
กับ407เลขหางประทัดอยู่
เออแม่น 1,500 นัด
ครับ
ไปจุดให้เพิ่น
แต่ว่า95เป็นเลขตัวเก่าเนาะปูเนาะ
แม่นมันเดี๋ยวจะเอา
นี่เสียออกมา695ซะบ่
<laughs> ว่าไอ้มันเล่น8เนี่ย งวดที่ผ่านมาเนี่ยมันเล่น8มันบ่ออกเนาะ
ครับ
มันบ่ออก063เนาะ
ครับ
อ่า
งวดนั้นมันออก063
แม่นพิจารณาเบิ่งเด้อโยม
ครับ ครับ
ที่มาเบิ่งคลิป เลขสูตร มักตัวใดจัดไปเลย
จับเอาเลยไปหาเลือกจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เด
เออ เออแม่น แม่น้แม่นอา
อครับผม จะ ทุนหน่อยก็จับจักเครื่องใบ
อืม
สั่นก็เอาคนละเครื่องกับแม่ค้าก็ได้ครับแม่ค้าลอตเตอรี่
<laughs> อืม
เอาโอเคครับผมชัดเจนแบบนี้
อา อา
ก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายเนาะครับปูเนาะ
แม่นๆๆมันบ่มีดอกแล้ว
ครับผม อ่ะจังไดก็
เออ
รบกวนปูซ้ำนี้แล้วครับปูขอบคุณครับ
สาธุเจริญพรคนมีโชค